พี่สิงห์ทำไมอ่ะทำไมพี่ถึงเป็นแบบนี้อ่ะฉันน่ะถ้าไม่เห็นกับตานะฉันจะไม่เชื่อเลย ว่าพี่เนี่ยไม่ต่างอะไรที่คนชาวบ้านเขาลือกันว่าพี่เป็นนิสัยเป็นต้นอ่ะ ทำไมพี่ไม่สู้คนบ้าง
รู้สิ
พี่
ไม่อยากจะมีเรื่อง
ฉันก็ผิดหวังในตัวพี่มากเลยนะ ฮะ นิสาเนี่ยอยากมีแฟน อยากมีคนที่เขาปกป้องนิสาได้ แต่นี่อะไรอะ ต่อหน้าต่อตาพี่ยอมได้ยังไง ฮะ พี่มันขี้ขลาดตาขาว พี่มันไม่สู้คนแบบเนี้ย ผู้หญิงหน้าไหนเขาอยากจะอยู่ด้วยอ๋อ อยากลองดีใช่ไหมพี่ไม่สู้คนแบบนี้ใช่ไหมได้ก็อยู่คนเดียวไปเลยวันใดนะถ้าพี่สู้คนวันนั้นแหละพี่น่ะต้องมาง้อฉันแล้วกันฉันไม่อยู่นะไปเถอะพี่ วันนี้ไปเที่ยวงานวัดกันดีกว่าเบื่อจะตายอ่อนแอ
สร้างความเสียใจให้กับเจ้าสิงห์
ไม่สู้เขาแล้วลูก
เมื่อเห็นคนรัก
ฟัง
ไปกับเสกสรร
ไม่สู้เขาแล้วลูก
เพราะตัวเองนั้นไม่ยอมสู้
ไปแล้ว
ไม่สู้เขาวะ
ไปแล้วอ่ะ
ไอ้เชน มึงเป็นกระเทยไหมเนี่ย
ก็แม่บอกไว้อะลุงไม่อยากให้มีเรื่องแล้วจะมีเรื่องทำไมเขาเป็นลูกหลานกำนันก็รู้อยู่
ลูกผู้ชายมันต้องสู้คนเว้ย
เออ
มึงเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้เป็นแต่ฉันไม่อยากจะมีเรื่องเดี๋ยวความเดือดร้อนก็ไปถึงแม่อีก
ไม่เกี่ยวหรอกเกิดมาเป็นคนต้องสู้คนเว้ย
อืม
แล้วใครจะมาคนปกป้องตลอดกูถามหน่อย และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ เดี๋ยวไอ้สิงมึงคุยกูแป๊บ
งอนแล้วนะ
ไอ้
งอนแล้ว
สิง ถ้าเป็นไปได้กูขอร้องนะให้กราบก็กราบ
ลุงไม่เคลียร์เลยลุงไม่ดูแลเลย
ถ้าเป็นไปได้มึงอย่าบอกใครได้ไหมว่ามึงมีเรื่อง
อุ้ยงอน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 
เราพูดเลย
และยิ่งไอ้เสือเนี่ย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
งอนมันงอน
อนิจจาไม่น่ามองฝนลงเม็ดอีกแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ ไม่ได้
โอ้
ไอ้สิง
งอนใหญ่
แหมมึงนี่งอนหน้าถีบพี่
ไม่อยู่ใกล้
สะบัดสะบิ้ง
ไอ้สิง ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดไอ้เสือถามบอกว่ามึงไม่ได้มีเรื่องมีราวนะขอร้องนะ
รู้แล้ว
ถ้ามึงรักลุงมึงตอบแบบนี้นะโอเคป่ะ
ตอบเลย
เออ
เออโอเคขอบใจมาก
รัดไว้
ใครมันไม่เรื่องหลังวัดวะ
เอาแล้ว
สิบหายแล้วงานนี้
ไอ้ห่าเอ้ย งานวัดมีเรื่องกัน และฉันเนี่ย เป็นตัวแป้งอยู่ในงานมันมีเรื่องกันได้ยังไง ที่สำคัญเลยน้องชายฉันเนี่ยไอ้สิงห์เนี่ยมันมาเที่ยวงานถ้าเกิดไอ้สิงห์เกิดเรื่องนะฉันยอมไม่ได้แน่แม่ รู้เสือก
เฮ้ยอะไรวะโวยวายอะไรวะ
เขาบอกมีเรื่องกันแถวนี้
ใครวะใครมีเรื่อง ไม่มี
ไอ้สิงห์
พี่แต่ไม่ได้มีเรื่องนะพี่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
มึงไม่ถามเลยไง
ที่คนมุงเยอะๆป่ะ
เออ
เอานั้นร้านไส้กรอกแม่มึง
ขายดี
คนมุงเยอะ
ขายดีเหรอ
อะไรขายดี
เปล่า เขาแทงกันตายหน้าร้าน
โอ้
มีอะไร
เฮ้ยเขาบอกว่ามีเรื่องเนี่ย มึงมีเรื่องเขาด้วยปะเนี่ยไอ้สิงห์
ไม่ได้รู้เลยพี่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหันหน้ามาคุยกับกูสิ
พี่
หันหน้ามาคุยกับพี่ไอ้สิงห์
โดนฝุ่นพี่แล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสบาย
กูให้หันหน้ามา หน้ามา
ไอ้บอย
ไอ้สิงห์
รวยแล้วแก
นี่มึงโดนต่อยเหรอ มึงโดนต่อยใช่ไหม ใช่ไหม กูถามว่าโดนต่อยใช่ไหม
พี่ถามลุงไอ้เสือกดู
โอ้ใครต้องมันแล้วเอาวะ ไปอยู่
ไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยมีเรื่องมึง
กูบอกว่าออกมาจากบ้าน ให้ดูแลอะไร
ดูแลน้องมึง
ดูแลหลาน
ได้
และหลานโดนต่อยเนี่ย มึงอยู่ด้วยใช่ไหม
เอ้ากูก็อยู่
ใครต่อยหลาน ใครต่อยเอง
คือไอ้คนต่อยมึ
กูถามใครต่อยเอง
งถามไอ้สิงห์ดูถามไอ้สิงห์ก่อนไอ้สิงห์อาจจะให้คำตอบมึงได้ดีกว่ากู
ไอ้สิงห์น้องพี่ พี่เป็นนักเลงโตบ้านพานกระต่ายอย่างนี้
รู้แล้วพี่
มึงรู้ใช่ไหมว่าใครต่อยน้องกูกูต้องทำยังไง
รู้
ใครต่อยมึงบอกกูสิ
พี่
มึงต่อยน้องกูอะ
ไอ้นี่มันทำไม
อ๋อไป
ไม่ใช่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 
ต้องมันมาดูเรื่องไฟ
ตกใจ
โอ้โหกินน่องหน้าปั่นสำล้อไว้คนเนี้ย โอ้ย
เดี๋ยวกลับไปก่อนกูนึกว่าต่อยน้องกู
ให้เขาทำไฟ
แม่งเดินมานึกว่าต่อยน้องกูโมโหเลยเว้ย
มันต่อยมึงทีเดียวมึงจะขี้แตกเลยนะ โอ้โหน่องไปแดกอะไรมา
ใครต่อยมึงบอกกู
พี่ถามลุงเสือกเถอะถามลุงเสือกเลย
เอาแล้ว
โอ้ยอะไรเรา อะไรเรา
ไอ้ต๊อก ใครต่อยถึง
จะรู้ไหมล่ะ
ก็พูดมีเหตุผลเนี่ย
มันจะไม่ต่อยกูใช่ไหม
ไม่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 
โอ้ยขนาดหัวหน้ามันพี่แพรมันยังต่อยซะเลย จะเหลืออะไรกับมึง
ใครต่อยหลาน
มึงถามมันเองมึงก็ถามมัน
กูถามมึง
มึงถามมันสิกูไม่ได้เป็นคนโดนต่อย
ใครต่อยหลานกูถามมึงฮะ
ยัง
ออกมาเนี่ย
ยัง
มึงเคยหาไหมกูบอกว่าไง
ยังยัง โอ้ยังไม่เปลี่ยนที่ตีมั่งสมองยุบไปแถบแล้ว
อยากอะไร